เอาใจช่วยอุ๋งอิ๋ง วิ่งสองงานวันนี้ สองงานอีหยังนั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดียามเช้ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลาตอนนี้ครับพี่น้อง แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที มาพบมาพ้อกัน มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน เมื่อคืนได้ไปสัมผัสด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ อาญะครับพี่น้อง สำหรับ หม่องทำการแสดง ของค่ำคืนที่ผ่านมา มิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ยังอุ่นหนาฝาคั่ง ไปให้กำลังใจ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ลานจอดรถ ตรงข้าม ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เลิกงานกันในช่วงประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็ได้ยับย้ายใส่สวยมาทางกำ ทางกำได้ครับ ปากทางบ้านเก่าพานทอง อมตะในชลบุรี ในค่ำคืนนี้ครับวงใหญ่ เล่นอยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทอง วงน้อยหรือว่ามินิคอนเสิร์ต หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อยู่ที่ยะ ที่ยังครับร้านวัน ซุปเปอร์สโตร์ จังหวัดระยอง ระยอง ชลบุรี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งต้องแล่นรถสองจังหวัดครับ พ้อกับอีหล่าน้อยทางด้าน มินิคอนเสิร์ตของเฒ่าแก่น้อย อยู่ที่ร้านวันซุปเปอร์สโตร์ สาขาสองจังหวัดระยอง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล่าน้อยเด้อครับเด้อ ถือว่าอีหล่าน้อยนี่ เป็นศูนย์รวม แห่งความสุขครับ ศูนย์รวมแห่งความสุขศูนย์รวมแห่งความภาคภูมิอกภูมิใจ ของไผครับของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้มาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หลายคนได้บอกว่า สม ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง สมกับที่ติดตาม สมกับที่เบิงสมกับที่แย่งสมกับที่เชียร์ครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดครับคมชัดลึกอวอร์ด ไปซอยกันโหวตนะครับเนาะ เค เอ สามสิบหกบอกครับพี่น้อง สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไปซอยกันโหวตให้เป็นกำลังใจ ให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพื่อหยังครับเพื่อจุดมุ่งหมาย กะยังอีกด้นเติบครับพี่น้องแต่กะอย่าชะล่าใจ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เห็นว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำมา นำมาโดยตลอด เอากะอย่าชะล่าใจไปเนาะครับเนาะ ไปซอยกันสนับสนุนไปซอยกันซัพพอร์ตอีหล่าน้อยนำกัน เพื่อเป็นรางวัล ให้หล่าน้อยได้ภาคภูมิอกภูมิใจ สมกับที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ทำงานเพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สิเมื่อยส่ำใด กะขึ้นเวทีมาสู่เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา มินิคอนเสิร์ตเท่าแก่น้อยอุ๋งอิ๋ง ร้านวันซุปเปอร์สโตร์สาขาสอง หลังจากเสร็จจากมินิคอนเสิร์ตลงเวที อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ต้องด่วนครับ พ่อเอกต้องขับรถด่วน ทราบมาว่าพ่อเอกนี่เพิ่นขับรถเร็วอยู่แล้ว ความเร็วจวดจาดฟาดบึ้มครับ เพื่อให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ได้มีเวลาพักผ่อนนำ ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตของเจ้าของเอง อยู่ทางกำปากทางอมตะพานทอง ชลบุรี พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาซอยกันเบิงซอยกันแย่งครับ ถือว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นทรัพยากรที่สำคัญเลยครับ วงของวงการหมอลำ วงการบันเทิง จังใดจังว่าจังสัน จังใดจังว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญ หมายถึงหาได้ยากครับ หาได้ยากคนที่สิเป็นคือจังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง คือกับบอสโจเพิ่นได้เว้าไว้ล่ะครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหนึ่งในล้าน หนึ่งในสิบล้านพันล้าน ศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ตั้งแต่บอสโจบริหารมาหรือว่าตั้งแต่แม่สุภาพนี่หรือย่าสุภาพของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งวงก่อตั้งมาย่าสุภาพพ่อสงกรานต์บ่เคยมีไผดังซ้ำอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาก่อนบ่มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือจังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาก่อนครับบ่ว่าสิเอานางเอกพระเอกคนใดมากก็ตามก็มีความดังอยู่แต่มันบ่ทันถึงขีดขีดที่ว่าว่าหยังครับขีดสูงสุดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงณขณะนี้ก็ว่าได้เด้ครับถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ตั้งแต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมานี่มาแรงแซงทุกแพลตฟอร์มจังใดจะว่าแซงทุกแพลตฟอร์มครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำโซเชียลอันดับหนึ่งของวงการหมอลำคือสาวน้อยครับผู้ที่เริ่มต้นกลุ่มปิดก็คือสาวน้อยครับและยังครับผู้ที่นำหมอลำไปสู่ระดับโลกที่มีเวทีฉากแตกต่างไปจากหมอลำวงอื่นๆนั่นคือวงแรกสมกับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงแซงเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับต้นๆของหมอลำเพลินครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องเล่าเอาใจซอยอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งวิ่งสองงานเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม